นี่นะ ก็คือพี่ๆบอกว่าถ้าน้องอยากร้องก็ร้องให้ร้องไปเลยเดี๋ยวมันอัดอั้นนะผมก็จะไม่ห้ามน้องนะให้น้องเนี่ยระบายให้เต็มที่นะแต่ว่าศพเนี่ยอย่าเอ้ยแต่ว่า น้ำตาอย่าโดนศพพ่อเขานะขั้ว น้องมอสอย่าร้องไห้นะอย่าให้น้ำตาหยดโดนพ่อนะ น้องมอส มอส น้ำตาอย่าหยดโดนพ่อนะ มอสอยู่ก็เฝ้าพ่อดีๆนะ อ่าหมอบอกหมอพีบอกว่าห้ามเปิดหน้าเขานะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดาChannel เช่นเคยครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมา อัปเดตพ่อน้องมอสให้พี่ได้ได้รับชมนะครับผมเพราะตอนนี้น้องมอสเนี่ยได้เข้าไปหาพ่อเขาก่อนผมนะน้องมอสก็ได้มาก่อนหน้านี้แล้วทุกคนส่วนผมก็ตามมาที่หลังนะแล้วก็ได้นำเสื้อผ้ารวบรวมเสื้อผ้าของพ่อน้องมอสนะทุกคน ก็ป้าเคเนี่ย ก็ได้รับรู้ข่าวแล้วทุกคนซึ่งเขาเองเป็นคนจิตไม่แข็งนะเมื่อเมื่อคืนเขามากับน้องข้าวโพดเนี่ยก็คือ ป้าเคเนี่ยเป็นลมหลายรอบมากแล้วก็ทำใจไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ป้าเคเนี่ยรอบนี้อ่าไม่ได้มานะผมไม่ได้พามาเพราะว่าเขายังจิตอ่อนนะทุกคนแล้วร่างกายแกก็ไม่แข็งแรงด้วยผมก็เลยไม่ให้มานะแล้วก็น้องข้าวโพดเองก็กลับกลับมาจากอ่า พ่อเขานะก็คือกลับมาจากงานพ่อเขาเนี่ยทุกคนเมื่อคืนน้องข้าวโพดก็มาก็คือกลับมาปุ๊บเนี่ยน้องข้าวโพดนี่ก็ รู้สึกว่ามีอาการป่วยนะทุกคนหนาวหนาวสั่นๆนะน้องข้าวโพดก็เป็นคนจิตอ่อนเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งน้องน้องมอนเนี่ยต่างจากน้องมอนนะน้องมอนนี่ก็อ่า จิตแข็งนะก็ไม่ได้เป็นไรน้องมอนเนี่ยก็อ่ากลับมาจากโรงเรียนปุ๊บเนี่ยก็ขอมาหาพ่อเขาก่อนเลยทุกคนก็ได้มุ่งหน้ามาก่อนหน้าผมแล้วนะผมผมก็ตามมาที่หลังก็เตรียมเสื้อผ้าของพ่อน้องมอสที่รวบรวมเท่าที่ได้เนี่ยก็จะไปหาน้องมอสด้วยนะครับผม ก็มีพี่ๆบางคนคอมเมนต์ว่าพ่อเขาเนี่ยน่าจะยังไม่ น่าจะยังมีลมหายใจนะทุกคนคือ ผมเองก็สังเกตที่พี่ๆบอกว่า เหมือนมือเขาเนี่ยขยับนะทุกคนผมก็เพิ่งจะไปสังเกตเออมือเขาขยับนะแล้วก็ ที่ผมพาหมอผีมาดูนะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยตายแบบทรมานนะยังไม่ได้ตายตั้งแต่แรกที่เราเจอแล้ว อาจเพิ่งจะตายเมื่อคืนที่เรามาดูเนี่ยทุกคนเพิ่งจะสิ้นลมหายใจนะเพราะเขาอะเหมือนจะ โดนเล่นของหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในนะผมก็จะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยครับผม โอเคทุกคน ผมจะเล่า เดิมได้เล่าไปด้วยนะทุกคนนี่ก็เป็นเสื้อผ้าที่เขาพอมีอยู่นะ ก็เหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้พา แม่น้องมอสแล้วก็น้องข้าวโพดเนี่ยมาด้วยนะ <coughs> แต่ป้าเคเนี่ยร้องไห้หลายรอบมาก แล้วแกก็ไม่มีสติด้วยนะเป็นลมหลายรอบมาก จน สถานการณ์มันเริ่มไม่ดีนะ พวกผมมันก็ต้องพาเขากลับก่อนน้องข้าวโพดเนี่ยก็กลับจากที่นี่นะก็ หนาวหนาวสั่นๆไม่สบายนะทุกคนก็เลยไม่ได้รอบนี้มาไม่ได้พาป้าเคกับ น้องมอสมานะซึ่ง <coughs> ซึ่งพ่อน้องมอสเนี่ยก็ไม่ได้สิ้นใจ ไม่ได้สิ้นใจนะทุกคนตอนเรามายังพอมีชีวิตอยู่นะเพราะว่าหมออ่า หมอผีเนี่ยเขามาจับมือแล้วก็มาดูนะแล้วเขาบอกว่าเหมือนโดนเล่นของสักอย่างแล้วก็เหมือนทำให้ทรมานแล้วก็ไปช้าๆไปช้าๆนะทุกคนก็เขาดูตามร่างกายถกเสื้อดูนะ เขาบอกว่าเหมือนมีรอยขีดข่วนเลย อ่ะไม่ใช่มีรอยขีดข่วนทุกคนตามร่างกายนะ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่ารอยขีดข่วนที่เขาว่ามันคืออะไรนะผมเองก็ไม่กล้าไปดูชัดเจนขนาดนั้นนะเพราะว่าหมอผีเนี่ยเป็นคน ดูนะทุกคนแล้วก็เขาก็บอกว่า เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะเผาไม่ได้นะเหมือนเขาจะให้ฝังอะทุกคน ก็คืออ่าเขาบอกว่าถ้าจะฝังก็ต้องนำซุ้มเสื้อผ้าแล้วก็ <coughs> ของที่อยู่ในบ้านทุกชิ้นเนี่ยก็คือที่เป็นของแกนะเอามาให้หมดนะ <coughs> เดี๋ยวเขาจะทำพิธีให้ ซึ่งน้องมอสเนี่ยก็ตอนนี้อ่าก็คือแกเนี่ยกลับมาจากเรียนปุ๊บแกก็ไปก่อนหน้าผมนะก็คือไปหาพ่อแกละส่วนผมมันก็ตามมาที่หลังนะพร้อมกับเสื้อผ้าของพ่อน้องมอสนะคะผม <coughs> จริงๆอ่ะ อ่าจริงๆอ่ะเราก็อยากอ่า นำ ร่างของพ่อน้องมอสเนี่ยกลับไปบ้านนะแต่ อ่าหมอมาดูหมอผีมาดูบอกว่าไม่สมควรที่จะเอากลับบ้านนะ ก็เราจะเอาพระเนี่ยมาสวดนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้เองเพราะว่าที่นี่มัน ค่อนข้างที่จะไกลนะ พระก็ค่อนข้าง ทางก็ค่อนข้างจะลำบากพระน่าจะไม่สะดวกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า หมอผีก็เป็นคนที่อาสาให้นะทุกคน คือดูให้ทุกอย่างนะทุกคน นี่ใกล้จะถึงละโอเคเดี๋ยวผมนี่ก็ จะถ่ายอีกทีตอนใกล้จะถึงนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลากยาวให้พี่ เลยนะคะผม โอเคตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเรียกน้องมอสนะ หัว น้องมอสอยู่นู่นนั่นทุกคน น้องมอส น้องมอส นี่นะ ก็คือพี่ๆบอกว่าถ้าน้องอยากร้องก็ร้องให้ร้องไปเลยเดี๋ยวมันอัดอั้นนะผมก็จะไม่ห้ามน้องนะให้น้องเนี่ยระบายให้เต็มที่นะแต่ว่าศพเนี่ยอย่าเอ้ยแต่ว่า น้ำตาอย่าโดนศพพ่อเขานะขั้ว น้องมอสอย่าร้องไห้นะอย่าให้น้ำตาหยดโดนพ่อนะ น้องมอส มอส น้ำตาอย่าหยดโดนพ่อนะ พี่บอกว่าถ้าน้องจะร้องก็ให้ร้องไปแต่ว่าน้ำตาอย่าหยดโดนพ่อนะขั้ว มอส ร้องได้นะแต่ว่าน้ำตาห้ามโดนพ่อนะ พี่เอาเสื้อผ้าพ่อมาแล้ว น้องเนี่ยมาทุกครั้งเนี่ยก็คือร้องไห้ทุกครั้งนะทุกคน ก็จะถามพ่อตลอดนะพ่อใครทำพ่ออะไรเงี้ยทำไมถึงทำกับพ่อผมอย่างนี้นะ น้องมอสก็บอกว่าผมจะอยู่ยังไงถ้าพ่อไม่อยู่นะ พ่อน้องมอสจะเป็นคนติดพ่อตลอดนะครับผม แต่หลังๆมันเนี่ยพ่อเขาเนี่ย จะไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะทุกคน นานทีจะกลับมา มาหลังๆนะทุกคน <coughs> น้องมอสอย่าให้น้ำตาหยดโดนพ่อนะ มอสครับ เราห้ามไม่ได้ทุกคน ถอดเสื้อผ้าเขาก่อน ขั้ว น้องมอส มันมีที่เขาทำพิธีไว้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเขา บางคนอาจจะไม่เชื่อนะ โอ้เขาแหละแหละอันนั้นนะอ๋อนี่ไงทุกคน นี่ ธูปเทียนนะที่จุดไว้แล้วทุกคน คนเจอไว้เนี่ย นี่นะ บางทีแล้วค่อยเอ๊ะ อย่าให้น้ำตาโดนพ่อนะมันไม่ดีนะ คือพ่อเขาเนี่ย ยังไม่สิ้นลมหายใจตั้งแต่แรกจริงๆเลยทุกคน เหมือนกับเขาอะยังไงก็ไม่รอดละหมอพี่บอกนะเพราะว่า อ่าเหมือนอ่ามันโดนอะไรสักอย่างแล้วก็ขอให้ทรมานช้าๆช้าๆทุกคน ก็ถ้าอ่าพ่อเขา สิ้นลมหายใจจริงๆก็คือช่วงเที่ยงคืนนะทุกคน หมอพี่บอกอย่างนั้นนะ แต่ว่าพระเนี่ยไม่ได้เอามาสวดนะก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวหมอพี่เนี่ยเป็นคนจัดการให้เองนะ แล้วหมอพี่เนี่ยเป็นคนที่อ่า ถอดดูเสื้อทุกอย่างนะเขาบอกมีรอยขีดข่วนนะไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะแต่เขาก็ สองจิตสองใจนะโดนของ โดนของเขาก็ในใจก็คือหนึ่งโดนของอีก สองก็คือเหมือนโดนอะไรบางอย่างที่ทำร้ายร่างกายเขาจนเสียชีวิตนะทุกคน จริงๆหมอพี่อะอยากบอกอะไรก็พวกผมอีกเยอะนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกหมดนะทุกคน น้องมอส โอเคไหมตอนนี้ ฮะ อันนี้พี่เอาเสื้อผ้าพ่อมานะ หมอพี่บอกให้เอามาเดี๋ยวเขาจะทำพิธีให้ ก็คือตอนนี้ เราอยู่กันแค่สองสองคนนะทุกคน เขาบอกให้ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวกองลีอ่ะไม่ต้องร้องนะห้ามน้ำตาห้ามโดนพ่อนะ อันนี้พี่ข้าวโพดเนี่ยก็ไม่สบายนะ น้องข้าวโพดเนี่ยแต่กลับจากคืนเมื่อคืนเนี่ยก็คือ เป็นไข้ไม่สบายส่วนแม่น้องมอสเนี่ยก็จิตใจ ตอนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะน้องมอสเองก็เหมือนกันนะทุกคน อ่อนแอนะตอนนี้ ก็คือน้องมอสเนี่ยมาทีไรร้องไห้ทีไรก็จะถามพ่อตลอดใครทำพ่อผมอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทุกคน ยุงเยอะมาก ลมแรงมากทุกคน ก็คือ ลมเนี่ยมันมาพร้อมกับ กลิ่นสาบบางอย่างนะทุกคน ลมมาทีไรผมจะได้กลิ่นทุกทีนะได้กลิ่นตั้งแต่มาแรกๆแล้วแหละตอนที่ลมตีหน้าผมเมื่อไหร่ทุกคน แต่ผมนี่ไม่ได้ประมาทแต่อย่างใดนะก็ยังใส่สร้อยพระมาทุกคนน้องมอสเองก็ยังใส่สร้อยพระมานะ ทุกคนไม่ได้สบประมาทแต่อย่างใดนะทุกคน ก็ยิ่งเจอพ่อเป็นแบบนี้นะ เขาก็จิตใจอ่อนแอแล้วก็พระนี่เขาก็จะห้อยไว้ตลอดเลยนะ ที่ พี พี เอฟ ซี ส่งมาให้น้องมอสน้องมอสก็ยังจะใส่ใส่อยู่นะทุกคน น้องมอสโอเคขึ้นยัง ฮะ โอเคขึ้นนะสบายใจขึ้นยัง นิดหน่อยนะ พี่ข้าวโพดเองก็ไม่สบายนะทุกคนส่วนผมเองเนี่ย ก็ต้องอ่ารีบกลับไปเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ากลับไปในที่นี้เนี่ยก็คือ ผม จะกลับไปเอาข้าวให้น้องมอสกินนะแล้วก็อ่านำข้าวเนี่ยมาให้พ่อของน้องมอสด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าน้องมอสจะกลับกับผมหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เย็นมากๆอะน้องมอส จะกลับไปกับพี่ไหมไปเอาข้าวให้พ่อด้วย จะรอเฝ้าพ่ออยู่นี่เหรอ แน่ใจนะ ดูแลตัวเองดีๆนะเดี๋ยวพี่กลับมานะพี่จะไปเอาข้าว ตอนนี้เอ่อ พวกป้าๆเขาน่าจะทำกับกับข้าวเสร็จแล้วแหละ วันนี้ผมไม่ได้ทำกับข้าวนะ วันนี้ดูยุ่งๆนะทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ เสื้อผ้าพ่อไม่ต้องไปแกะไม่ต้องอะไรนะเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาจัดการให้เองให้อยู่อย่างนี้แหละ ยุงเยอะมากเลย มีไฟฉายไหมนั่นน่ะ มีพวกไฟแช็กไหม ฮะ มีก็จุดเกาะกองไฟไว้นะมอสอยู่ก็เฝ้าพ่อดีๆนะ อ่าหมอบอกหมอพีบอกว่าห้ามเปิดหน้าเขานะ ถ้าโดนปิดแล้วก็ปิดเลยเขาบอกห้ามเปิดนะ ร้องได้แต่น้ำตาจะโดนเขานะหรือเปล่า เดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่จะเอาข้าวมาด้วยหรือเปล่า โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ ไปเอาข้าวมานะแล้วก็ให้น้องมอสด้วยแล้วก็พ่อน้องมอสด้วยนะ อยู่ดีนะ กล้าอยู่ใช่ไหม โอเคจะถอดสร้อยพระเด็ดขาดนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะก็ จะอ่าเอาเสื้อผ้ามาให้เสร็จละเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเอา ข้าวอะไรนะ ซึ่งผมอ่ารีบมาก่อนเนี่ยคือรีบเอาเสื้อผ้ามาก่อนแล้วก็กับข้าวเนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนผมก็เลยรีบขึ้นมาก็เป็นห่วงน้องมอสเพราะน้องมอสเนี่ยอยู่คนเดียวนะ แล้วก็ซึ่งผมมาหาน้องเนี่ยน้องก็ยัง ไม่หยุดร้องไห้นะทุกคน ก็สงสารน้องมากเลยนะ เพราะน้องเนี่ยจะสนิทกับพ่อมากกว่านะ ก็การสูญเสียครั้งใหญ่นะ ก็เข้าใจน้องอยู่นะทุกคน น้องข้าวโพดเนี่ยไม่ใช่จะไม่เสียใจนะ น้องข้าวโพดเนี่ยซึ่งเออแกมาเมื่อคืนเนี่ยเจอศพพ่อครั้งแรกเนี่ยร้องไห้โวยวายใหญ่เลยนะ แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูทุกขั้นตอนนะ น้องมอส น้องมอส อยู่ดีนะ เดี๋ยวพี่รีบไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับไปเอาข้าวนะแล้วก็ นำมาให้เขาด้วยนะทุกคนแล้วก็ คืนนี้ก็จะมีหมอผีเนี่ยมานะทุกคน มาเหมือนเดิมนะแต่ว่า แม่ของน้องมอสเนี่ยป้าเคเนี่ยคือผมยังไม่กล้าให้มานะ จะให้มาตอนที่อาอาจจะให้มาตอนวันฝังนะทุกคนหรือไม่ก็ อาจจะไม่ให้มานะเพราะว่าเราต้องคุยอีกทีหนึ่งเพราะเขาจิตใจค่อนข้างที่จะแย่แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเขาเนี่ยก็เป็นคนจิตอ่อน อีกอย่างเนี่ยพอน้องมอสเนี่ยโดนอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะของอาจจะเข้าตัวเขาได้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาถึงบึงแล้วนะ ก็ ผมต้องบอกว่า กลิ่นสาบเนี่ยผมได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อวานละมาพร้อมกับลมตลอดนะทุกคนแล้วก็รอบนี้ผมมา ก็ได้กลิ่นสาบอย่างเงี้ยทุกคน แบบมาพร้อมกับลมตลอดนะสาบแบบ จริงๆอ่ะผมอยากจะอ้วกมากตอนนั้นอ่ะแต่ว่าผมก็ต้อง จำใจที่แบบว่าให้ เข้มแข็งไว้อะทุกคน จะอ้วกก็อ้วกไม่ได้นะทุกคน แล้วก็น้องมอสเนี่ย ตั้งแต่กลับมาคืนนั้นนะน้องมอสนี่ก็สติแตกเหมือนกันนะทุกคนน้องข้าวโพดก็เหมือนกันนะแต่ตอนนี้น้องมอสเนี่ยเริ่มทำใจได้ละก็เริ่มปล่อยวางก็ผมเองก็ปลอบใจน้องตลอดนะผมก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไงผมก็ไม่ทิ้งแน่ๆ แม่ก็ไม่ทิ้งแล้วก็น้องข้าวโพดเนี่ยก็ไม่ทิ้งนะ ถึงไม่มีพ่อเราก็อยู่กันได้นะเราต้องเข้มเราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยว่าคือการเรียนก็ห้ามทิ้งนะทุกคน ก็ต้องรักการเรียนด้วยแล้วก็ ถ้าเรียนจบสูงๆเนี่ยก็อาจจะได้ทำงานดีๆนะทุกคน อาจจะไม่ได้ทำแค่ในไร่นะทุกคน ก็ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นห่วงน้องอะ แต่ก็ พูดปลอบใจน้องจนน้องเนี่ย ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นละ สติก็เริ่มดีแล้วก็เริ่มคิดทบทวนนะแต่เวลาร้องไห้เนี่ยเขาบอกกับน้องตลอดนะว่าเออห้ามน้ำตาเนี่ยห้ามหยดโดนพ่อนะไม่นั้นพ่อจะไม่สบายใจนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินกลับบ้านเลยนะครับผม